สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับไม่ได้จะมาขายรถนะ แต่วันนี้จะมาโชว์ผลงานนะครับ การทำรถนะครับ W หนึ่งสองหก Benz นะครับ ที่ลูกค้า ฝากทำนะครับ อยากได้แบบไหนเราจัดให้ได้หมดนะครับ รถคันนี้นะครับ ตอนแรกมาเป็น สีบรอนซ์เทานะครับ แล้วก็ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ให้ผมช่วยเลือกช่วยตัดสินใจว่าเอาจะจะเอาแดงแบบไหน สุดท้ายไปจบที่ แดง Candy Red ตัว Benz เอ เอ็ม จี นะครับ ตัว G Class แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ เป็น เอ เอ็ม จี หมดเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ สีเนี่ยทำเป็นสีแดงสดเลยนะครับ แต่จะไม่สดมากนะจะจะเป็นออกแดง แดง Candy Red เขาเรียกว่าแดงแก้วนะ ประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ทำภายในใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ไฟสปอตไลท์คู่หน้า จัดการ หารุ่นเทียบเท่ามาแปลงใส่ให้มันพอดีนะครับเพราะว่าไปทำกันชนหน้ามันจะไม่มีไฟสปอตไลท์ให้ อันนี้ก็หารุ่นใกล้เคียงมาดัดแปลงใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ดูสวยงาม มีการเดินสายไฟนะครับ เปิดติดได้ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ต้องเปิดได้ปกติด้วยนะครับทำเสร็จ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับ ทีเด็ดเลยนะ ภายในตอนแรกคันนี้มาเป็นสีน้ำเงินนะครับ ลูกค้าอยากได้แนวอยากได้แนวหรูๆหน่อย อ่าคลีนๆด้วยก็นี่ครับ จัดสีขาวให้เลยนะ ไม่เหมือนใครนะครับ ให้ดูนะครับ เบาะนะครับ นี่ นี่ฮะ เบาะอันนี้เป็น หุ้มใหม่หมดเลยนะครับนี้ แล้วก็รถเป็นสีแดงนะครับ ก็สั่งทำพรมแดงหมดเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ ลายมงลายไม้อันนี้คือ ทำใหม่หมดนะครับ ลายไม้ตอนแรกมาคือดูไม่ได้เลยนะครับ นี่จัดการ เก็บลายไม้ใหม่หมดเลยนะครับนี่ครับ ให้ดูลายไม้นะครับทำใหม่ทั้งคันครับ ดูลายไม้ อ่าแล้วก็คอนโซลคอนโซลนะครับ เปลี่ยนเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ เบาะอันนี้ปั้นทรงใหม่ด้วยนะครับ ทรงก็จะนูนๆขึ้นมากว่าของเดิมนะครับ แบบที่ลูกค้าชอบนะครับ แล้วก็หลังคาซันรูฟตอนแรกเปิดไม่ได้ อันนี้ผมจัดการเปลี่ยนถาดซันรูฟนะครับ ตอนนี้เปิดได้ปกตินะครับ แผงประตูครับนี่ฮะ อ่า ทำใหม่ทั้งคันครับ หน้าหลังครับ เปลี่ยนหมดเลยนะครับ นี่ สวิตช์อันนี้ยัง ไม่ได้ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ย เหลือแค่ อะไรคือมันมีไม่ครบนะครับ ก็คือต้องไปหาเพิ่มมาใส่นิดนึงนะครับ แต่โดยรวมเปลี่ยนไปมากนะ รถคันนี้ตั้งแต่วันแรกที่มานะครับ อันนี้เบาะ เบาะหลังตอนแรกจะเป็นสีน้ำเงินแบบเก่าๆโทรมๆแล้วนะครับอันนี้ จัดการเปลี่ยนแบบวัยรุ่น เปิดมาแบบสวยเลยนะครับคลีนๆเลยนะอันนี้ แล้วก็เบาะสั่งเป็นขอบแดงนะครับ ให้เข้ากับตัวรถนะครับ ขอบนี่เป็นสีแดงนะครับ พรมนะครับ อันนี้ <coughs> เอ่อ ยางขอบประตูนะ ตรงนี้ที่เป็นสักหลาดอันนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยนะครับ เนี่ย ทำให้หมดนะครับ ทั้งคันนะครับ คือ ไม่เหลือสีน้ำเงินเดิมเลยนะครับ นะฮะช่องแอร์หลังอะไรเก็บหมดทุกอย่างครับ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ เผื่อท่านไหนที่แบบสนใจนะ มาดูด้านหลังนิดนึง นี่นะครับ ก็ทำใหม่นะ อันนี้ก็ขึ้นเป็นผ้าสีแดง แล้วก็ นี่ครับเบาะหลัง แล้วก็งานช่างที่ผมทำคือต้องบอกว่างานเย็บสวยงามนะครับเอ่อบางที่ลูกค้าแบบอยากได้ถูกๆเน้นถูกๆ พอไปทำมาก็จะไม่พอใจนะ ไม่ว่าจะเป็นหนังที่เก็บได้ไม่เข้ารูปหรือว่า เอ่อ ทำมาไม่เนียนอะว่าง่ายๆคือ รถพวกนี้เวลาทำเสร็จเราจะต้องจับจุดสังเกตนะครับ ว่ามันมีจุดไหนบ้างที่มันดูน่าเกลียด ซึ่งช่างบางคนเขางานหยาบนะ อย่างหุ้มหุ้มหนังบางทีหุ้มไม่หมดเลย มันก็มีนะ ผมก็เจอมาเยอะ เพราะว่าผมก็ผ่านการทำรถมาเยอะ แต่อย่างคันเนี้ยทำออกมาคือ ลูกค้า happy นะครับ ออกมาเรียบร้อยไม่มีจุดแย่นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ก็ อ่าด้านหลังผมก็ เปลี่ยนกันชนหลังเป็น เอ เอ็ม จี ให้แล้วนะครับ ให้ลูกค้าเป็น เอ เอ็ม จี ทั้งคันนะครับ ทั้งสเกิร์ตข้างอ่าแล้วก็คันนี้โหลดจัดทรงด้วย ตอนมารถจะสูงกว่านี้นะครับ อันนี้ผมโหลดจัดทรงให้แล้วนะครับ นี่ โหลดจัดทรงให้แล้วนะครับ โหลดจัดทรงใช้สปริงเดิมนะครับ อันนี้ลูกค้าตัดสปริงเอานะครับ เพราะว่า สปริงตรงรุ่นหายากนะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่การขับขี่ก็ยังโอเคนะ นะครับ อันนี้ก็โอเคนะ เบ็ดเสร็จคันนี้นะครับทำอะไรบ้าง ทำสีทั้งคัน ภายนอกเปลี่ยนสีทั้งคันทำซันรูฟ ทำภายในเปลี่ยนสีทั้งคันนะครับ ภายในหุ้มเบาะใหม่หมด พวงมาลัยทำใหม่หมด ลายไม้ทำใหม่หมด แล้วก็มีเก็บกระจุกกระจิกอย่างเด้อแอร์เปิดไม่ติดอะไรพวกเนี้ยผมก็จัดการทำหมดแล้ว เปลี่ยนแบตเตอรี่ เอ่อ ทำไปเยอะอยู่ครับคันเนี้ยทำไปเยอะเลย เบ็ดเสร็จนะครับ คันนี้จบไปที่เท่าไหร่คุณว่าลองทายดูสิครับ สำหรับใครจะทำภายในแบบนี้นะครับเปลี่ยนสีทั้งคันภายในนะครับ ตีกลมๆเอาง่ายๆนะครับห้าหมื่นกว่าบาทนะครับสำหรับภายในไม่รวมลายไม้ลายไม้ก็ประมาณหมื่นถึงสองหมื่นประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับรถว่าลายไม้มันเยอะเท่าไหนอะไรประมาณไหนแต่อันนี้ตีคร่าวๆนะ ภายในห้าหมื่นกว่าบาทลายไม้หมื่นกว่าบาทไม่เกินสองหมื่น สีนะครับสีก็มีตั้งแต่สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแล้วแต่เราเลือกอย่างคันนี้ทำสามหมื่นกว่าบาทนะครับสี ก็เบ็ดเสร็จรวมๆแล้วก็แสนกว่าบาทก็จะได้แบบนี้ คุ้มไหมครับ ถือว่าคุ้มนะได้แบบ รถที่มาแบบเก่าๆดู เก่าๆมาตอนนี้ใหม่หมดเลยนะครับทั้งสีทั้งภายใน หมดแค่แสนกว่าบาทก็คุ้มนะสำหรับใครที่แบบ อยากจะทำรถเองแล้วก็ได้เลือกเองด้วย โอเคครับสำหรับใครที่สนใจจะทำรถแบบนี้นะครับก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า แปดนะครับ Line at beepauto นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ